บริษัทกรุงเทพ RIA Lab หรือ BRIA Lab ก่อตั้งขึ้นในปี 2525 โดยศาสตราจารย์ดร.นิลวรรณ เพชรบุรณิน นักเทคนิคการแพทย์ชั้นนำของประเทศไทย เราเป็นห้องปฏิบัติการตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์เอกชนแห่งแรกในประเทศ ที่ให้บริการตรวจวินิจฉัยตามมาตรฐานระดับสากล ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและทีมบุคลากรมืออาชีพ เพื่อให้ผลตรวจที่ถูกต้อง ช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ด้วยประสบการณ์อันยาวนานเกือบครึ่งศตวรรษ ที่เราได้รับความไว้วางใจจากผู้ให้บริการด้านสุขภาพทั่วประเทศมาโดยตลอด ทำให้เราก้าวมาเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์ของประเทศไทย BRIA Lab เป็นห้องปฏิบัติการที่เพียบพร้อมด้วยเครื่องตรวจวิเคราะห์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย และทีมบุคลากรมืออาชีพ ที่มีความชำนาญในการควบคุมการตรวจวินิจฉัยได้อย่างละเอียดทุกขั้นตอน ซึ่งประกอบด้วยแพทย์ นักเทคนิคการแพทย์ นักวิทยาศาสตร์ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และมุ่งมั่นในการให้บริการที่ดีที่สุด ทั้งในด้านคุณภาพ ความรวดเร็ว แม่นยำ และความน่าเชื่อถือโดยห้องปฏิบัติการของเราประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการเคมีคลินิก ห้องปฏิบัติการภูมิคุ้มกันวิทยา ห้องปฏิบัติการโลหิตวิทยา และจุลทรรศนศาสตร์คลินิก ห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยา ห้องปฏิบัติการอนุชีววิทยา ห้องปฏิบัติการพยาธิวิทยา และห้องปฏิบัติการพิษวิทยา BRIA Lab ได้มีการดำเนินการตรวจวิเคราะห์มากกว่า 2 ล้านรายต่อปี โดยได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 15189 การรับรองระบบบริหารงานคุณภาพตามมาตรฐานงานเทคนิคการแพทย์หรือ LA การรับรอง Westgard Verification Program จากสถาบัน Westgard QC ในการ Verify Sigma Metric Performance นอกจากนี้กระบวนการทำงานของเรายังเป็นไปตามมาตรฐาน ISO 9001 และการบริหารจัดการข้อมูลได้รับการป้องกันตามมาตรฐาน ISO IEC 27001 เพื่อให้มั่นใจในความถูกต้องและความปลอดภัยของข้อมูล นอกจากบริการการตรวจวิเคราะห์ทั่วไปแล้ว BRIA Lab ยังมีบริการการตรวจวิเคราะห์พิเศษด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย การวิเคราะห์ด้านการถอดรหัสพันธุกรรมด้วย Next Generation Sequencing ทั้งในด้านการตรวจวินิจฉัยเพื่อการรักษา การป้องกัน และการตรวจวินิจฉัยเฉพาะบุคคล เช่น การรักษาแบบแม่นยำ การตรวจหามะเร็งทางพันธุกรรม การตรวจวิเคราะห์สารพันธุกรรมมะเร็งจากเลือด ในด้านสุขภาพการเจริญพันธุ์ เช่น การตรวจ NIPT เพื่อตรวจหาภาวะดาวน์ซินโดรม การตรวจคัดกรองความเสี่ยงทางพันธุกรรม ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย หรือ Anti-Aging การตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์อื่น ๆ อีกมากมาย เพื่อมุ่งเน้นให้คนไทยมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ปัจจุบันเรามีการบริการทางการแพทย์ในการตรวจวิเคราะห์ให้กับโรงพยาบาลและคลินิกชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ เราเน้นในเรื่องของคุณภาพและก็มาตรฐานของเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในปัจจุบันครับการตรวจวิเคราะห์ได้ก้าวข้ามนะครับ จากการตรวจว่าเราเป็นโรคอะไรเนี่ยนะครับ ไปเป็นการตรวจแบบการป้องกัน เราสามารถจะรู้ก่อนครับว่าอนาคตเราเนี่ยจะเกิดโรคอะไรได้ในอนาคตทำให้การรักษาเนี่ยเร็วขึ้นง่ายขึ้นถูกขึ้นนะครับ รวมถึงเราสามารถจะก้าวข้ามไปสู่การรักษาที่เฉพาะบุคคลมากขึ้น นอกจากบริการทางการแพทย์แล้ว ในส่วนของการผลิตนะครับ เราเองก็เป็นเจ้าของโรงงานผลิตชุดตรวจชนิดเร็วนะครับ ซึ่งในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด บริษัทเราก็เป็นกลจักรสำคัญช่วยในการผลิตชุดตรวจในการตรวจวิเคราะห์นะครับ ให้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ โรงงานของเราได้รับมาตรฐานระดับโลกต่างๆ จากสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ทางยุโรป เราส่งขายไปทั่วโลกนะครับ โดยเป็นฐานการผลิตให้กับบริษัทชั้นนำในต่างประเทศด้วยนะครับ
ด้วยความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์เพื่อยกระดับคุณภาพการบริการ บริษัทกรุงเทพ RIA จึงได้ก่อตั้งโรงงานผลิตชุดตรวจแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขึ้น ในปีพุทธศักราช 2538 ภายใต้ชื่อ บริษัทแปซิฟิกไบโอเทคให้เป็นผู้ผลิตชุดตรวจโรคทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ ปัจจุบันเป็นโรงงานผลิตชุดตรวจวินิจฉัยโรคชนิดเร็ว หรือ Rapid Test ภายใต้มาตรฐาน GMP มาตรฐาน ISO 9001 และมาตรฐานการผลิตเครื่องมือแพทย์ประเภท IVD สำหรับการวินิจฉัยภายนอกร่างกายตามข้อกำหนด ISO 13485 ที่ได้รับการรับรองจาก TÜV SÜD Certified Body ด้วยเช่นกัน กระบวนการผลิตทุกขั้นตอนของเราได้รับการควบคุมและตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นให้ผลการตรวจที่ถูกต้องแม่นยำและเชื่อถือได้ ผลิตภัณฑ์ของเราประกอบด้วย 4 ประเภทหลักๆ ได้แก่ 1. ชุดตรวจวินิจฉัยโรคเกี่ยวกับการติดเชื้อ 2. ชุดตรวจวินิจฉัยสารเสพติดในร่างกาย 3. ชุดตรวจการตั้งครรภ์และชุดตรวจการตกไข่ 4. ชุดตรวจวินิจฉัยการติดเชื้อในสัตว์ รวมถึงชุดตรวจการติดเชื้อในสัตว์น้ำ พร้อมกันนี้เรายังให้บริการรับจ้างผลิตชุดตรวจโรคต่างๆ ให้กับบริษัททั้งในประเทศและต่างประเทศ ในรูปแบบของ Contract Manufacturing รวมถึงการผลิตในรูปแบบ OEM ตามความต้องการเฉพาะของลูกค้า อีกทั้งยังรับจ้างผลิตชุดตรวจโรคสำหรับงานวิจัยให้กับหน่วยงานภาครัฐ เพื่อสนับสนุนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและการแพทย์อีกด้วย Pacific Biotech ยังเป็นผู้ผลิตชุดตรวจการติดเชื้อ HIV จากสารน้ำในช่องปาก ภายใต้ชื่อ Ora Quick HIV ซึ่งถือเป็นชุดตรวจ HIV จากสารน้ำในช่องปากที่ได้รับอนุญาตจากองค์การอาหารและยาเป็นรายแรกในประเทศไทย โดยโรงงานผลิตได้ผ่านการตรวจรับรองการผลิตชุดตรวจ Ora Quick HIV และได้รับการยอมรับให้อยู่ใน WHO Pre-Qualification List ซึ่งเป็นการรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO จัดทำขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้ผ่านการตรวจสอบด้านคุณภาพ ความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในระดับสากล บริษัท Pacific Biotech มุ่งมั่นในการให้บริการด้วยความเป็นมืออาชีพ ด้วยกระบวนการผลิตที่ทันสมัยและได้มาตรฐานสากล และส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพไปทั่วโลก เป็นการยกระดับอุตสาหกรรมทางด้านการแพทย์ของประเทศไทย เพื่อตอบสนองความต้องการด้านการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน
ด้วยการตรวจวิเคราะห์ที่ทันสมัย ควบคู่กับการผลิตชุดตรวจวิเคราะห์ที่มีคุณภาพ บริษัทกรุงเทพ RIA จึงมีบทบาทสำคัญในการยกระดับการแพทย์ของประเทศไทยครับ เรามุ่งพัฒนานะครับการวิเคราะห์ทางการแพทย์ และก็ชุดตรวจต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตครับ
บริษัทกรุงเทพ RIA Lab และบริษัท Pacific Biotech จะมุ่งมั่นสร้างสรรค์การบริการที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัย บวกกับวิสัยทัศน์ของบริษัทที่ไม่เคยหยุดนิ่ง โดยเป้าหมายสูงสุดคือ การทำให้คนไทยสามารถเข้าถึงการบริการตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์ที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึง และด้วยการเติบโตอย่างต่อเนื่องเกือบครึ่งศตวรรษทำให้บริษัทก้าวไปสู่การเป็นผู้นำในด้านการบริการตรวจวินิจฉัย รวมถึงความสามารถในการผลิตสินค้าสำหรับการตรวจวินิจฉัยที่มีคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับสากล ซึ่งเป็นการยกระดับมาตรฐานการบริการ และการผลิตเครื่องมือแพทย์ที่ช่วยในการพัฒนาประเทศแบบยั่งยืนต่อไป